ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ ประกาศสันติภาพ สนธิสัญญาระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่น ว่าด้วยอาณาเขตของประเทศไทยในมาลัยและภูมิภาคฉาน วันที่ 20 สิงหาคม พ.ศ. 2486 คริสตศักราช 1943 สมัยรัชกาลที่ 8 รัฐบาลจอมพล ป.พิบูลสงครามและสงครามโลกครั้งที่ 2 คำอธิบาย หนังสือสัญญาฉบับนี้ทำให้ประเทศไทยในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งมีจอมพล ป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ได้ดินแดนเพิ่มขึ้นคือ เมืองเชียงตุงและเมืองพานในรัฐฉานของอังกฤษในพม่า นอกเหนือไปจากดินแดนในกัมพูชาและลาวของฝรั่งเศส เสียมราช พระตะบอง ศรีโสพล นครจำปาสัก ไซยบุรี ลานช้าง ตามอนุสัญญาโตกิโอ พ.ศ. 2484 หรือคริสต์ศักราช 1941 ตามที่กล่าวมาแล้ว ไซยบุรีกับลานช้างคือจังหวัดเดียวกันนะครับ ภายหลังที่กองทัพญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบกในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งประเทศไทยเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2484 หรือคริสต์ศักราช 1941 แล้ว สงครามโลกครั้งที่ 2 ก็เกิดขึ้นในทวีปเอเชีย รัฐบาลไทยของจอมพล ป.พิบูลสงคราม ได้ตัดสินใจเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นโดยเต็มที่ ทำการประกาศสงครามกับสหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2485 หรือคริสต์ศักราช 1942 โปรดดูพระบรมราชโองการประกาศสงครามต่อบริเตนใหญ่และสหรัฐอเมริกา การเข้าร่วมเป็นพันธมิตรครั้งนี้ทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นของนายพลโตโจ ตอบแทนด้วยการยกดินแดนที่เป็นอาณานิคมของอังกฤษ ทั้งในพม่าและในมลายูให้กับประเทศไทย คือเมืองเชียงตุงและเมืองพานในรัฐฉาน กับรัฐ กันตัน ตรังกานู เคดา ปะลิต ตลอดจนบรรดาเกาะที่ขึ้นกับรัฐนั้นๆ เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม พ.ศ. 2486 หรือคริสต์ศักราช 1943 รัฐบาลไทยปกครองดินแดนที่ได้มาจากอังกฤษเหล่านี้อยู่เป็นเวลา 2 ปี ต่อมาในวันที่ 6 และ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2488 หรือคริสตศักราช 1945 สหรัฐอเมริกาได้ทิ้งระเบิดปรมาณูลงที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิตามลำดับ ทำให้จักรพรรดิญี่ปุ่นต้องประกาศยอมแพ้สงครามเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2488 หรือคริสตศักราช 1945 ภายใน1วันหลังญี่ปุ่นยอมจำนนก็มีการประกาศสันติภาพตามมาเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม ผู้ประกาศก็คือนายปรีดีพนมยงค์ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ของพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล รัชกาลที่ 8 รัฐบาลใหม่ของไทยหลังสงครามก็ได้รีบคืนดินแดนเหล่านั้นให้กับอังกฤษในทันที ดังข้อความในประกาศสันติภาพลงวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2488 หรือคริสตศักราช 1945 ดังต่อไปนี้ บรรดาดินแดนซึ่งญี่ปุ่นได้มอบให้ไทยครอบครองคือรัฐกรันตัน ตรังกานู ไซบุรี ปะลิต เจียงตุง และเมืองพานนั้น ประเทศไทยไม่มีความปรารถนาที่จะได้ดินแดนเหล่านี้ และพร้อมที่จะจัดการเพื่อส่งมอบในเมื่อบริเตนใหญ่พร้อมที่จะรับมอบไปโปรดสังเกตคำว่าประกาศดังกล่าวนี้งดเว้นที่จะกล่าวถึงดินแดนที่ได้มาในกัมพูชาและลาวของฝรั่งเศส ซึ่งจะต้องใช้เวลาในการเจรจาต่อรองกันอีก จนกระทั่งมีอนุสัญญากรุงวอชิงตันในปีพ.ศ. 2486 หรือคริสตศักราช 1946 พระบรมราชโองการประกาศสงครามต่อบริเตนใหญ่และสหรัฐอเมริกา ในพระปรมาภิไธยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ตามประกาศประธานสภาผู้แทนราษฎรลงวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2480 และลงวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2484 พลตรี อาทิตย์ ทิพอาภา พลเอก พิชเยนทรโยธิน ปรีดี พนมยงค์ โดยที่ฝ่ายอังกฤษและสหรัฐอเมริกาได้กระทำการรุกรานประเทศไทยมาเป็นลำดับ โดยส่งทหารรุกล้ำเขตแดนเข้ามาบ้าง และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ได้ส่งเครื่องบินลอบเข้ามาทิ้งระเบิดบ้านเรือนของราษฎร ผู้ประกอบการหาเลี้ยงชีพอย่างปกติ ทั้งระดมยิงราษฎรสามัญผู้ไร้อาวุธอย่างทารุณ ผิดวิสัยของอารยชน ไม่กระทำการอย่างเปิดเผยตามประเพณีนิยมระหว่างชาติ นับได้ว่าเป็นการละเมิดต่อกฎหมายระหว่างประเทศและมนุษยธรรม ประเทศไทยไม่สามารถที่จะทนดูต่อไปอีกได้ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 54 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศ ทราบทั่วกันว่ามีสถานะสงครามระหว่างประเทศไทยฝ่ายหนึ่งกับบริเตนใหญ่และสหรัฐอเมริกาอีกฝ่ายหนึ่ง ตั้งแต่เวลาเที่ยงวัน วันที่ 25 มกราคม 2485 เป็นต้นไป ฉะนั้นจึงให้ประชาชนชาวไทยทุกเพศทุกวัย ร่วมมือร่วมใจกับรัฐบาล ปฏิบัติการเพื่อให้ประเทศไทยประสบชัยชนะถึงที่สุด และพ้นจากการรุกรานอันไม่เป็นธรรมของฝ่ายอังกฤษและสหรัฐอเมริกา โดยกระทำการสนับสนุนกิจการของรัฐบาลอย่างพร้อมเพรียง และปฏิบัติตามคำสั่งของทางราชการอย่างเคร่งครัด ทั้งให้ประกอบอาชีพตามปกติของตนอย่างเต็มที่ ให้ได้ผลเพื่อนำมาช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนร่วมชาติและพันธมิตรของชาติอย่างมากที่สุด ส่วนผู้อาศัยอยู่ในประเทศนี้ ที่มิได้เป็นคนไทยและมิได้เป็นชนชาติศัตรู ให้ตั้งตนอยู่ในความสงบและดำเนินอาชีพอย่างปกติ และให้กระทำกิจการให้สมกับที่ตนได้รับยกย่องว่าเป็นมิตรของประเทศไทย ประกาศณวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2485 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ จอมพล ป. พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี ประกาศสันติภาพในพระปรมาภิไธยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ตามประกาศประธานสภาผู้แทนราษฎรลงวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2487 ปรีดี พนมยงค์ โดยที่ประเทศไทยได้เคยถือนโยบายอันแน่วแน่ที่จะรักษาความเป็นกลางอย่างเคร่งครัด และจะต่อสู้การรุกรานของต่างประเทศทุกวิถีทาง ดังปรากฏเห็นได้ชัดจากการที่ได้มีกฎหมายกำหนดหน้าที่คนไทยในเวลารบ เมื่อพุทธศักราช 2484 อยู่แล้วนั้น ความจำนงอันแน่วแน่ดังกล่าวนี้ได้แสดงให้เห็นประจักษ์แล้ว ในเมื่อญี่ปุ่นได้ยาตราทัพเข้าในดินแดนประเทศไทยในวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2484 โดยได้มีการต่อสู้การรุกรานทุกแห่ง และทหาร ตำรวจ ประชาชน พลเมืองได้เสียชีวิตไปในการนี้เป็นอันมาก เหตุการณ์อันปรากฏเป็นสักขีพยานนี้ ได้แสดงให้เห็นอย่างแจ่มแจ้งว่าการประกาศสงครามเมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2485 ต่อบริเตนใหญ่และสหรัฐอเมริกา ตลอดทั้งการกระทำทั้งหลาย ซึ่งเป็นปรปักษ์ต่อสหประชาชาตินั้น เป็นการกระทำอันผิดจากเจตจำนงของประชาชนชาวไทย และฝ่าฝืน ขืนขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและกฎหมายบ้านเมือง ประชาชนชาวไทยทั้งภายในและภายนอกประเทศ ซึ่งอยู่ในฐานะที่จะช่วยเหลือสนับสนุนสหประชาชาติ ผู้รักที่จะให้มีสันติภาพในโลกนี้ ได้กระทำทุกวิถีทางที่จะช่วยเหลือสหประชาชาติ ดังที่สหประชาชาติส่วนมากย่อมทราบอยู่แล้ว ทั้งนี้เป็นการแสดงเจตจำนงของประชาชนชาวไทยอีกครั้งหนึ่ง ที่ไม่เห็นด้วยต่อการประกาศสงครามและการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์ต่อสหประชาชาติดังกล่าวมาแล้ว บัดนี้ประเทศญี่ปุ่นได้ยอมปฏิบัติตามคำประกาศของสหรัฐอเมริกา บริเตนใหญ่ จีน และสหภาพโซเวียต ซึ่งได้กระทำณนครปอสดัมแล้ว สันติภาพจึงกลับคืนมาสู่ประเทศไทย อันเป็นความประสงค์ของประชาชนชาวไทย ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในพระปรมาภิไธยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงขอประกาศโดยเปิดเผยแทนประชาชนชาวไทยว่า การประกาศสงครามต่อสหรัฐอเมริกาและบริเตนใหญ่เป็นโมฆะ ไม่ผูกพันประชาชนชาวไทย ในส่วนที่เกี่ยวกับสหประชาชาติ ประเทศไทยได้ตัดสินที่จะให้กลับคืนมาซึ่งสัมพันธไมตรีอันดี อันเคยมีมากับสหประชาชาติ เมื่อก่อนวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2484 และพร้อมที่จะร่วมมือเต็มที่ทุกทางกับสหประชาชาติ ในการสถาปนาเสถียรภาพในโลกนี้ บรรดาดินแดนซึ่งญี่ปุ่นได้มอบให้ไทยครอบครอง คือ รัฐกรันตัน ตรังกานู ไซบุรี ปริต เชียงตุง และเมืองพานนั้น ประเทศไทยไม่มีความปรารถนาที่จะได้ดินแดนเหล่านี้ และพร้อมที่จะจัดการเพื่อส่งมอบในเมื่อบริเตนใหญ่พร้อมที่จะรับมอบไป ส่วนบรรดาบทกฎหมายอื่นๆใด อันมีผลเป็นปรปักษ์ต่อสหรัฐอเมริกา บริเตนใหญ่และเครือจักรพรรดิ ก็จะได้พิจารณายกเลิกไปในภายหน้า บรรดาความเสียหายอย่างใดๆจากกฎหมายเหล่านั้น ก็จะได้รับชดใช้โดยชอบธรรม ในที่สุดนี้ขอให้ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย ตลอดจนต่างด้าวซึ่งอยู่ในราชอาณาจักรไทย จงตั้งอยู่ในความสงบ และไม่ว่ากระทำการใดๆ อันจะเป็นการก่อกวนความสงบเรียบร้อย พึงยึดมั่นในอุดมคติ ซึ่งได้วางไว้ในข้อตกลงของสหประชาชาติ ณ นครซานฟรานซิสโก ประกาศณวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2488 เป็นปีที่ 12 ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการทวีบุญเกตนายกรัฐมนตรี สนธิสัญญาระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่น ว่าด้วยอาณาเขตของประเทศไทยในมาลัย และ ภูมิภาคฉานวันที่ 20 สิงหาคม พ.ศ. 2486 สมัยรัชกาลที่ 8 รัฐบาลจอมพล ป.พิบูลสงครามและสงครามโลกครั้งที่ 2 มีพระบรมราชโองการให้ประกาศให้ทราบทั่วกันว่าโดยที่สนธิสัญญาระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นว่าด้วยอาณาเขตของประเทศไทยในมาลัยและภูมิภาคฉานซึ่งได้ลงชื่อกันณกรุงเทพเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2486 มีบทในข้อ 6 ว่าให้เริ่มใช้ตั้งแต่วันลงชื่อสนธิสัญญานั้นเป็นต้นไปและโดยที่สนธิสัญญาที่กล่าวข้างต้นได้ลงชื่อกันณกรุงเทพเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2486 ฉะนั้นสนธิสัญญาระหว่างประเทศไทยกับญี่ปุ่นว่าด้วยอาณาเขตของประเทศไทยในมาลัยและภูมิภาคฉานนี้จึงเป็นอันใช้ตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2486 เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2486 เป็นปีที่ 10 ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการจอมพล ป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี รัฐบาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งประเทศไทยและรัฐบาลสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งประเทศญี่ปุ่น มีเจตจำนงแน่วแน่ ด้วยความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดระหว่างประเทศทั้งสองที่จะดำเนินการสงครามร่วมกันต่อสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ จนบรรลุชัยชนะบริบูรณ์และสร้างมหาเอเชียบูรพาตามมูลฐานความยุติธรรม จึงได้ทำความตกลงกันเป็นข้อๆดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ประเทศญี่ปุ่นยอมรับนับถือการรวมรัฐดังต่อไปนี้คือกรันตัน ตรังกานู เกดา ปลิตและบรรดาเกาะที่ขึ้นแก่รัฐนั้นๆเข้าเป็นอาณาเขตของประเทศไทย 2. ประเทศญี่ปุ่น ยอมรับนับถือ การรวมรัฐเชียงตุง รัฐเมืองพานซึ่งตั้งอยู่ในภูมิภาคฉานเข้าเป็นอาณาเขตของประเทศไทย ข้อ 3 ภายใน 60 วันนับรวมแต่วันใช้สนธิสัญญานี้ประเทศญี่ปุ่นจะได้หยุดเลิกการปกครองซึ่งประเทศญี่ปุ่นดำเนินอยู่ขณะนี้ในบรรดาอาณาเขตที่กล่าวในข้อสัญญาทั้งสองข้างต้น ข้อ 4 เขตแดนแห่งบรรดาอาณาเขตที่กล่าวในข้อ 1 และข้อ 2 นั้น จะได้กำหนดโดยหลักเขตแห่งรัฐนั้นๆตามหลักเขตเหล่านี้มีอยู่ณวันลงลายมือชื่อสนธิสัญญานี้ข้อ 5 รายละเอียดที่จำเป็นแก่การปฏิบัติตามสนธิสัญญานี้จะได้กำหนดด้วยความตกลงร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจแห่งประเทศทั้งสอง ข้อ 6 สนธิสัญญานี้จะได้เริ่มใช้ตั้งแต่วันลงลายมือชื่อเป็นต้นไป เพื่อเป็นพยานแก่การนี้ผู้ลงลายมือชื่อ ข้างท้ายซึ่งได้รับมอบอำนาจโดยถูกต้องจากรัฐบาลของตนเพื่อการนี้ ได้ลงลายมือชื่อและประทับตราสนธิสัญญานี้ไว้เป็นสำคัญ ทำคู่กันเป็น2ฉบับเป็นภาษาไทยและภาษาญี่ปุ่นณกรุงเทพ เมื่อวันที่ 20 เดือน 8 พุทธศักราช 2486 ตรงกับวันที่ 20 เดือนที่ 8 ปีสโยวาที่ 18 ลงชื่อจอมพล ป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีและผู้รักษาการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ลงชื่อทัสุโบะคามิเทอิจิ เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม